ครับชมข้าวท่านแม่ซะหน่อยครับ สวยงามมากครับ รวยครับ ครับ ชมเชยท่านครับ ท่านมีกำลังใจครับ ครับข้าวของท่านครับโอ้สวยงามมากครับ สุดยอดเลยครับ อย่างนี้ครับ โอ้คนนี้ก็ไม่เบาครับ นี่ครับ ดูแปลงนี้ครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ทีด้วยครับปีนี้ครับใบใหญ่ๆเลยครับต้นใหญ่ๆครับหอมมะลิแท้ครับ อู้นเดี๋ยวเอาไปถึงกระท่อมเลยครับ สวยครับ มะลิ105ทั้งหมดเลยครับ สวยงามครับ ใหญ่ๆเลยครับ ต้นใหญ่ๆเลยครับ ดู น้ำนิดหน่อยครับ ว่างก็แวะมาดูน้ำดูถ่ายท่านนิดๆหน่อยๆครับ ที่พอช่วยได้ ไปดูครับ ต้องรอการสูบน้ำครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ครับ ใส่น้ำจะเต็มแล้วครับ เป็นฝายแล้วมั้งครับ ครับ ทำฝายไว้เลยครับ วางฝายท่านเลยครับฝนตกค่ำคืนดึกดื่นขนาดไหนไม่ต้องไปสนใจครับ น้ำเต็มก็ไหลออกเองครับ นี่ครับ ทำไว้อย่างนี้ครับไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำครับ พอน้ำเต็มก็ ไหลข้างบนนี่เลยครับทำที่ไหลนี่ ตกดึกดื่นค่ำคืน ไม่ต้องกังวลครับน้ำเต็มคันนาเรียบร้อยครับ ไหล นี่ครับ ที่ ไหลฝังให้เรียบร้อยครับ กันเสาะกันอะไรเรียบร้อยครับน้ำแล้วก็จะไหลลงข้างล่าง ตามอำเภอใจของน้ำเลยครับ ทำทุกคันนาครับทำทุกที่ แล้วคันนาจะไม่มีหักครับไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำครับ น้ำก็จะตรึงอยู่ตลอดเวลาครับเขาก็จะสูงขึ้นอย่าง เต็มที่ตามระดับที่เราตั้งไว้ครับ วางระบบได้ ดีก็สุดยอดครับ ไม่กังวลครับเรื่องน้ำ